อย่าลียืนเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินน้ำลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
อ๋อกูไม่เคยเล่นจบนะเว้ย
อ้าวแล้ว
Apeirophobia มันมันแปลว่าอะไรวะ อเพโร
มันแบบคล้ายๆเกมแบบ Backroom อะรู้จักปะ
อ๋อ
กูไม่กูไม่รู้จักนะ
เออว่ะ กูว่านี่มันก๊อปเลยนี่หว่า <chuckles>
เกมเหี้ยนี่ทำดีมากเว้ยแบบกูเล่นไม่เคยจบกูกลัวแล้วก็ออกก่อน
<chuckles> กลัวเลยเหรอ ขนาดไหนวะเนี่ย
เออพูดจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หาทางออกเว้ยจำ just camera camera service on
เราเราต้องทำอะไรวะ
หาทางออก
หาทางออก
แล้ว
โอ้ยสลบเลยกู อ่า มาโผล่ที่ นี่นะฮะ Control
อ๋อ
Flashlight
ไหน
ปุ่มเยอะชิบหายเลยยุ่งยากจัดเลย กูหาแค่ sprint พอละ
ระวังปีศาจหัวลำโพงเหี้ยอะไรอย่างโผล่มามันจะไล่ฆ่ามึง
Siren Head
ใส่เลย
นั่นแหละ
อ้าวเอาพวกมึงอยู่ไหน พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ตามหากูเอาแล้วกันว่ากูไม่รู้อะไรแล้ว
อ้าวมันอยู่คนละที่กันเลยเหรอ
ไม่เว้ยเมื่อกี้ยังอยู่ที่เดียวกันอยู่แต่มึงไปไหนเราไม่รู้
คุย
ถ้าใครสักคนออกไปได้เดี๋ยวมันก็ออกไปได้หมดเลย
อืมโอเค งั้นกูก็จะเดินมั่วๆ โดยที่กูไม่มีความกลัวอะไร
หาลูกศรดิ
งั้นกูจะ
ลูกศรเหรออ๋อนี่ไงเนี่ยเจอละ
มึงมึงหาลูกศรอ่ะเออแล้วมึงเดินตรงยาวอะไรไว้มันน่าจะมาทางเดียวกัน
โอเคโอเคเอ้าเหี้ยเอ้าออกแล้วเหรอ
กูน่าจะเก่งเกิน
อ่าโอเค เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย กูไม่ต้องทำอะไรแล้ว <chuckles> เปิดไฟ
อ่ะพวกวิกนำ
เออไม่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 
แต่กล้องไป
ไอ้น้องนำ
<chuckles> ไม่ต้อง
น้องมันไม่มีอะไรไอ้น้อง
กูเฮ้ยต้องต้องต้องการตัวแสดงต้องการตัวแสดงด้านหน้า <chuckles> อ่ะก็ได้อ่ะ
ข้างหลังมันจะมีตัววิ่งไล่ตามนะเว้ย
นะ
มึงต้องนำเว้ยช่างแม่งกูนำมันก็ได้ไอ้สัส
<chuckles> โอเค <chuckles> เสียวตูดจังไม่ใช้ได้เหี้ยเกมใช้ได้
ไม่คือคือมันดีอะเกมนี้ <laughs> เราเพิ่งเล่นจบไปเมื่อกี้
<laughs> มึงจะ <chuckles> มึงจะเอาไอ้นั่นเป็นมาตรฐานเลยเหรอวะ <chuckles>
เกมเฮียอะไรวะอ้าวกูเป็นอาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่กูเอ่อเกลียดที่สุดที่กูเคยเล่นตั้งแต่เล่นมา
<chuckles>
ปีศาจตัวนี้เหี้ยนิดนึงนะเว้ย
ทำไมวะ
มันน่าเกลียด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ
อ๋ออ่านี่กูเจอวาวอันแรกละ
เออ <chuckles> โอเคเลย
อ๋ออันนี้มันดาว
<chuckles>
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
กูโดนจ้ำอีกแล้วไอ้เหี้ยกูตลอดเลย
อะไร เสียวเลยเสียวละเสียวละดีแล้วที่เป็นมึงอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วแม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
อะไรไหนเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยเลยวะกูว่ายน้ำดีกว่าว่ายน้ำดีกว่าโหโหปลาหมึกยักษ์เอ้ย
<chuckles>
ชิบหายละวิ่งดีกว่า
ทางตันไอ้
เอา
<laughs> ทางตันดีกว่าเหี้ยเอ้ย
เอาเฮียกูตายกูตาย
ตายเลยเหรอ
<laughs>
เวลเวลเวลเฉย
จบเลยเหรอวะกูตายแล้ว <chuckles>
อ้าวเหลือกูเหรอเฮ้ย
อ๋อมันเกิดใหม่ได้สี่ครั้ง
เย็บมันกดอะไรเพื่อหมุนวะไอ้เหี้ยกดไม่ได้เมื่อกี้
เอ่อไอเฮียเหมือนเฟดไนท์เฟดดี้เลยไอสัตว์
อ่ะแล้วเหลือกูตัวเดียวไงอะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งกลับกูวิ่งกลับกูวิ่งกลับไอเฮียมันอยู่ตรงกูไอสัตว์
อ๋อนี่ไงวาวอุ้ยเสียวอ่ะ
อ๋อ
เอ
มึงช่วยเพื่อนได้นะเว้ยกดผิวปาก
มึงมึง มึงวิ่งไปหาเลย
เดี๋ยวกูหมุนวาวก่อนกูกูได้ละวาวหนึ่ง
ไอเฮียไอเฮียมันอยู่ตรงหน้ากูเลยมันอยู่ตรงทางเข้าออกอะ
กดอะไรเพื่อหมุน เฮ้ยรอไว้รอไว้
อ๋อตรงนี้คือทางออกแต่ว่ามันยังปิดอยู่เราต้องหมุนวาวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไร
<chuckles>
มันมันมีหลายตัวเหรอไม่นะมันมีตัวเดียวปะ
<chuckles> เมื่อกี้มีเสียงเฮียอ๋อเหรอเฮียเมื่อกี้มีเสียงเฮียอะไรข้างหลังเออไม่แน่
มันอยู่กับกูเนี่ย มันแค่อยู่ใกล้แล้วเปล่า เนี่ยมันอยู่กับกูอยู่เนี่ยมันอยู่กับกูอยู่เนี่ยมันออกมาไม่ได้
โอ้
เนี่ยกูเป่าแล้วหวีดไล่เลย ฮัลโหลฮัลโหล
จะว่าไป <chuckles> จะว่าไปมันก็วิ่งช้าอยู่นะกูว่า
กูว่าไม่ช้านะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูวิ่งหนีแทบไม่ทัน
ไม่มันวิ่งเร็วกว่าเราอะ
เออรู้ ใช่เหรอโอเคกูจะหมุนอีกวาล์วหนึ่งโอเคกูหมุนละแล้วมีกี่วาล์ววะ
ยังมีหกอ่ะกูยังไม่ได้หมุนสักวาล์วเลย
<chuckles> หก กูสองวาล์วอะเหลืออีกวะ
ไอเลมึงได้หมุนสักวาล์ว
ฮะ
มึงได้หมุนสักวาล์ว
กูไม่ได้สับสักวาว
ยังไม่ได้
กูไม่ได้สับสักวาวไอ้เคียแม่งอยู่กับกูเนี่ยไอ้สัส
<chuckles> ไอเลนแม่ง ไอเลนแม่งรอเอ้ยกูเจอแล้วไอเลนอยู่นั่นเนี่ย <chuckles> แม่งเล่นกับไอเลนอยู่เดี๋ยวกูอ้อมดีกว่า
<laughs>
<chuckles> อ้อมไปรอบๆอะอ๋อนี่ไงวาวเดี๋ยวนะ
สวย
โอเควาวที่สี่
ไม่โคตรน่า ไม่โคตรน่าเกลียด
<chuckles>
<chuckles> กูได้วาวที่สี่แล้ว
โดน โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยโดนจำโดนจำมันจะมีตัว
ฮะ เอา
random จำแล้วทำไมกูโดนตลอดเลยไอ้สัส
เออทำไมโดนแต่อูเบลวะกูยังไม่โดนเลย
อยากโดนออก
ไม่เอาเอ้ยอันนี้อันนี้วาวที่ห้า
เฮ้ยสวย
เหลืออันหนึ่งปะ
เฮ้ยกูเดินออกกูเดินออกไม่ทันคุยแม่ง
โอเค
เอาไม่ใช่
เอ้ย
<chuckles> เอาโดนเหรอ
อ้าว ไฮเลนโดนแล้วก็ ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรเว้ยกูเจอทางออกแล้ว กูกูมาละ
ใช่เหรอออกได้ยัง
เอ๊ะรู้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่ามันมันลงลงไปใต้น้ำไอ้เหี้ย มีประตูแล้วก็มีสระน้ำอยู่ข้างในกูต้องลงไป แล้วไงต่ออะ
เหี้ยแม่งมืดอะไอ้เหี้ย
อ้าวตอนนี้กูมาอยู่ในท่ออะไรไม่รู้ อ่ะ กูลงมาอ่าโอเค
เฮ้ย ผ่านเฉย
กูกูเอาให้แหละ
กู มากูเจอไฟเขียวๆ
เออ
ปึ๊บอันนี้ โอเค คืออะไรฮะ
จำไม่ได้ แป๊บนึงด่วน
<laughs> โดนแน่มึง
กูเหลือชีวิตน้อยสุดแต่กูตายไปสองรอบแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
อันนี้อะไรวะเนี่ย กูไม่เข้าใจ อ๋อมันหูดีเว้ยแต่มันตาบอด
หูดีตาบอด
อย่าว
กูก็เป่ากูเป่าเรียกเลย
ไอ้สัส
<laughs> ไอ้ที่จะเอาตายไว
โอ้โห
อะไร
เหี้ย
<laughs>
This way
This way ประตูหนีไฟ <laughs> เปิดได้ไหม
ด่านนี้ง่ายด่านนี้ง่ายแค่อย่าส่งเสียงก็พอ
ถ้าเดินเฉยๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
มา อยู่เฉยๆนะ
เรียนเป่านกหวีดดิกูเล่นกูเล่น เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยไปเลย เฮ้ยเหี้ยใครพูดเฮ้ยทีโพส
กูกูโดนเลย
ไอ้เหี้ยไม่งปัง
ชิบหายแล้วกูเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย กูเหลือสองไลฟ์โอเคไหมกูกู
ใครเป่าวะไอ้เหี้ย
กู
เหี้ย แม่งโดน
ไอ้เหี้ย
ถ้ากูเดินมันจะมีเสียงไหม เดี๋ยวกูลองเลย
ไม่มีเว้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดินไปดิ
อ๋อเราต้องหากุญแจมาเปิดเว้ย
โอเคโอเค
ที่ตัวไม่โคตรน่าเกลียด
ไอ้สัส <laughs> เซนเซอร์ยับเลย ไอ้เหี้ย
กูเจอกูกูเจอกุญแจพอดีอยู่ในอยู่ในตู้ด้านขวาอะมึงมึงเดี๋ยวนะมึงออกมามึงเลี้ยวซ้ายแล้วมันก็มีตู้ด้านขวา
โอเคโอเครับทราบรู้เรื่อง
ไอ้ว่าน เดี๋ยวมึงดูนะเว้ยฮีโร่ว่าทำกันยังไงเว้ย
อะไร
ฮีโร่ต้องสละชีวิตใช่ไหม
แล้วมันหยิบไงอะ
กูเองละ ไอ้ฟิกมาตามกูมาไหม
เออไม่ไม่เอ้ยมึงเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยไม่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 มันอยู่กับอูเบล
กูเป่าตรงนี้แล้วกันกูจะได้มีทางหนีทีไล่ มาดิมาดิ ไอ้ว่านวิ่งมาหากูยังวะ
กูเวลเจอยังกุญแจ
เจอแล้ว
โอเคโอเคไปเลย
กูยอมละกูกู
เอ้ยมันมัน
มันมีกุญแจสามอันนะ
สามอันเลยเหรอ
เออ ระวังหลังครับ
ให้กูนิ่งอยู่เว้ยอย่าอย่าอย่า ฮีโร่
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยเอเลนระวัง
เฮ้ยฟิกเป่าดิ
กูหา เป่ากดอะไรนะ
กูไม่รู้กูเล่นใน iPad อะ <laughs> เฮ้ยแม่มึงที่แม่งเดินมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมต้องเดินมาทางกูวะโอ้
ไอ้เหี้ย กูเสียวตอนเปิดตู้แล้วหัน
อ้าว ฟิก
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอไอไอเรนเอาไปดิเอามันไปดิเอามันไปดิอย่าให้มันมาหากู
เฮ้ย
ว่าเราหากุญแจดีกว่านะ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยคือเปิดตู้แม่งมีเสียงแล้วแม่งมาไอ้สัส
เออว่ะ
อ๋อ
โคตรเหี้ย ไปยังอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เอ้ยอย่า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 เออ โอ้ยเหี้ยเสียวชิบหายเลย
ไอ้ฟิกกูเปิดแล้วไม่ต้อง อ๋ออันนั้นยัง
โอเคโอเค ฮะ
อันนี้ยัง
อี อีสัตว์เดี๋ยวเดินมาทางกู
เฮ้ย
พี่บอช่วยบอ เดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปเลยเฮ้ย
อ๋อมีหลบในตู้ด้วยเหรอ
ไอ้ฟิกไอ้ฟิก อยู่ในห้องมึง
กูกูนิ่งอยู่ กูกูนิ่งอยู่กูนิ่งอยู่กูกูกูไม่เอาอะไรละกูไม่เอาอะไรเลย จะทำให้เสียวสิ
กูว่ามันไม่ยากเลยถ้าเรามีสติเลย
<laughs>
เฮียมันอยู่ไหนวะ
อยู่กับกู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดินผ่านไป
เดินผ่านเลย
เออ
จังหวะนี้เลยเว้ยฮีโร่เอริน
สุดโกงจัดอะ
เดินผ่านเลย เอาเลยอูเบล
ได้อีกดอกแล้วเอ้ยเหลือดอกสุดท้ายเหลือดอกสุดท้าย
เอาเลยก่อน
ไปไปช่วยกันหา
เฮ้ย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 
เออ
อย่าเสียว
เฮ้ยวานเลยอะ
ไม่เสียว เออ
ไม่ยากเว้ยง่ายง่ายเฮ้ยเหี้ยเดินกลับมาหาพ่อ
<laughs>
แล้วกูต้องกดกุญแจออกมายังไงวะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย แม่งเอ้ย
เฮ้ยเสียง เออกูต้องกดกุญแจออกมายังไงวะ
กดคลิกเฉยๆเลยเว้ยคลิกซ้ายอ่ะ
คลิกซ้ายเหรอ
ไอ้เหี้ยชีวิตชีวิตตายละกูไม่ตายละกูบอกเลยเดี๋ยวกูเกาะพวกมึงละกู
เปิดละเปิดละ
เหมือนเดิมปะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปด่านต่อไปอะ
ตรงนี้มีห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันแคบอย่างนี้อ่ะ
อืม
มีอะไรวะ
ไอตัวเชี่ยนั่นมันเดินตามมาว่ะไอสัตว์
ใช่มันมาได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปด่านต่อไป
แล้วเดินมาหากูหา
เฮ้ย ตรงนี้ต้องไปยังไงวะ เฮ้ย
กูยังไม่ค่อยอยากจะ spectate เท่าไหร่กูยังไม่ค่อยอยากจะ
ที่ไหน
spectate เท่าไหร่พี่ชาย
<laughs> เฮ้ย ปุ่มแดงๆ เดี๋ยวกูกดนะ เฮ้ย
ลองกดเลยลองกด
มีอะไรวะ กูกดไปละ
กูไม่รู้ไง
เอ๊ะ หรือว่าตอนนี้ต้องหาปุ่ม ปุ่มแดงๆอ่ะ แล้วกดให้เป็นเขียว
คิดว่าคิดว่าเอาเลยเว้ย
เออ หาไปเรื่อยๆโอ้ย <laughs> เจ็ดเลนนี่หว่า
เนี่ยมันเล่นนี่อะไรแบบนี้สามคน
<laughs> เฮ้ย กูว่าเราต้องเข้าห้องนั้นอ่ะ
คือกูจะเข้าห้องเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเร็วเบลเข้าไปเลย เดี๋ยวกูว่าในนั้นน่าจะมีปุ่มแดงอ่ะ มึงต้องเข้าไปลึกๆด้วย
เอ๊ะกูจำได้ว่ามันเคยมี jump scare นี่หว่าใช่แน่เลย
ใช่เหรอ
เหี้ย
อย่า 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออทุเรศมาก
เฮ้ย มันโยก มันโยก
อืมห้องเมื่อกี้มีปุ่มแดงถูกต้องแต่มีกี่ปุ่มวะ
มันมีหลายห้องอยู่นะ มึงดูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันคานโคตรเร็วเลยมันโมโหแล้วเว้ย
โอ้
ท่าคานทุเรศ
<laughs> แต่ละห้องแม่งแบบบังเยอะชิบหายเลย
โอ้โอ้โหครับผ่านตัวกูไปเลยเอา
เฮ้ยเจออีกปุ่มละ
กูต้องดูตูดมึงอีก
มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
ทำไมมันอยู่แถวกูว่าเอ้ยเลี้ยวออกไปเอออย่ามาอยู่กับกูอยู่คนอื่น
แม่งชอบอะ คนใกล้ตาย
จะได้กินคนใจตายมึงเหลือเท่าไหร่ไอ้ว่านได้เหลือสี่กู
<laughs>
สี่สี่สี่
เหลือศูนย์ <laughs> กูเหลือหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
กูเอาหาเกิน
ไม่เอาหาอย่างเดียว
กูเมมละ
คือบางห้อง <laughs> บางห้องแม่งก็ไม่ได้อะ แม่งบังหมด เอ้ย เอ้ย เหี้ย
มึงคลานไม่ก็อะไรสักอย่างได้นะเว้ย
อืม ใช่ใช่ แต่ว่าบางห้องมันแบบ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ไอ้เหี้ยแม่ง ช่องเล็กชิบหายเลย อ่า กดไปอีกปุ่มนะฮะ ต้องกดเฮ้ยเหี้ย
เว้ยเหี้ย
เสียงเหี้ยอะไรอะ
กูโดนสัตว์
<laughs>
โคตรเหี้ยกูถึงบอกมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหน
ไอตัวเหี้ยนั่นหายไปไหนแล้วอะ
อยู่กับกู
โอเคโอเค
อุ้ย ประชิด
ไม่มีจริงๆเหรอวะมีมีรูให้มุดเข้ามาแล้วมันไม่มีได้ไงวะ
ไอ้ปี
เรียบร้อย
แตกไอ้เหี้ย
อ่าเหลือสามชีวิตโอเคกูจะไม่ประมาทแล้วคุณว่ากูจะจุกได้แต่แม่งวิ่งโคตรเร็วอะ
มึงจะจู๊กได้ไงไอ้เหี้ยกูบอกอยู่แม่งหูดีสัส
<chuckles> อุ้ยหัวใจเต้นแรง
เพลงพี่ป้างวะ
อืม
<chuckles> หน้าแดงทุกที โอเค
หน้า
ผ่านไปเลย
หัวใจเต้นแรง
<chuckles>
ใช่เธอหรือนี่เหี้ยมองฉันที
<chuckles> คนที่มีวิธีใจฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วเออทำอะไรสักอย่างอะไรเหี้ยอะไรสักอย่าง
ไม่มี
<chuckles>
เออทำอะไรสักอย่างนะ
ใช่กูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเว้ยตอนเนี้ย <chuckles>
มันมองไม่ได้ด้วยซ้ำอะเอ้ยแล้วกูเป่ากูกดผิดกูไปกดเป่านกหวีดไอ้เหี้ย
<chuckles>
<laughs>
แม่งเอ้ยแล้วยังดีที่แม่งไม่วิ่งมาหากูแล้วกูเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด spectate
<chuckles>
หัวใจ
นี่เปิดแล้วนี่เปิดแล้วอันนี้เปิดแล้ว
เต้น แรงหน้าแดงจริง
ฟิกตัวมึงแม่งน่ากลัวกว่าผีอีกไอ้เหี้ย
<chuckles> แค่โรนัลโด
<chuckles>
พี่โดกูยิ้มให้
แม่งอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูเรียกให้อะ
เออโคตรเสียวเลยตอนเนี้ย
ไอเรนเสียว
แม่งดำๆด้วยมองไม่เห็น
ไม่เห็นเจอเลยมันกลัวกูหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มันอยู่
อ่ะกูเจอแล้วไอเรนอยู่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออกูว่าเจอแล้ว
<chuckles> ยืนนิ่งด้วยน่าจะติดบั๊กหรือเปล่า
ไม่เว้ยไม่เว้ยอย่าคิดอย่างนั้น
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวกูไปใกล้ๆตูดมันก่อนเฮ้ยมันยืนนิ่งเลยมึงดูดิเฮ้ยเพื่อนกูว่าติดบั๊กอะไรอย่างเงี้ยมึงดูดิ
มึงเชิญเลยเว้ย
ติดบั๊กมึงก็ลองเป่า
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เหี้ยหรือบั๊กจริงวะ
เฮ้ย บั๊กจริงไอ้เหี้ยเฮ้ยโดนกูดีโดนกูไปดีไอ้ควายไอ้ควายอ่ะทีนี้เราก็สามารถตามหาปุ่มได้อย่างสบายใจแล้ว
สักพักแม่งหลุดมันตุยตูดมึง
<chuckles> ทีนี้พวกกูก็เล่นชิลแล้วผีแม่งเอ๋อ
เออกูวิ่งเต็มที่อ่ะดูดิ
<chuckles>
ปุ่มมันต้องอยู่ตรงนี้ดิวะ
โอ้นี่ไง มีมีปุ่มอยู่ในเออกูกดอีกอันนึงในลิ้นชักเฮ้ย
เออนั่นแหละในลิ้นชักแม่งมีปุ่มด้วยโคตรเหี้ยเลย
จะมีกี่ปุ่มวะเนี่ย
ไอห้องนี้มันมุดเข้าไปได้มันมันมันจะไม่มีปุ่มจริงๆเหรอวะ
ลิ้นชักที่
มันต้องมีดิมึงลองหาในลิ้นชักอะ
อาจจะไม่ได้อยู่ลึกสุด
มันจะมีทุกห้อง มันจะมีทุกห้องเลยเหรอใช่ไหม
มันน่าจะมีทุกห้องนะถ้ามันอยากให้เราเข้าไปได้
ก็จริงนะ
หลอกไงหลอก
<chuckles> เออไอเรนนี่ว่า
ไอ้สัตว์
ฮะ
<chuckles> ไม่ตกใจกูโรนัลโด
ตกใจ อวตารสุดปัญญาอ่อน
<chuckles> ห้า Robux เองนะเว้ยเสื้อพี่โดอะ <chuckles>
อารมณ์อะ
ก็คือห้องที่แม่งมุดเข้าไปได้อะพวกมันต้องมีเว้ย
เฮ้ยผีออกไอ้เหี้ย
ฮะ
<chuckles> มันออกมาแล้ว
อ้าว
<laughs>
<chuckles> อืมมันมาแล้วมันลึตยูร้ายอย่าอย่าอย่าเอากู <chuckles>
อย่าทำนะ
<chuckles> ไอ้สัสมึงจำตอนที่เราแบบเริ่มด่านนี้แล้วแบบมันมีประตู exit ได้ไหม
เออ
ตรงนั้นเลยเว้ย
<chuckles> มึงอย่าบอกไอ้เหี้ยใครมันจะไปรู้วะ <chuckles>
แล้วมันก็ดักอยู่ไอ้โอ้ย
อยู่กับกูเลยเอ้ยเฮ้ย
แอะแอะแอะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไปเลยไปเลย
โกโก้ทางไหนวะลืมแล้วเดินมั่วอ๋อนี่ไง
ยังเลยยังเฮ้ยเออโอ้ยเหี้ย
คุย <chuckles>
แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเรียบร้อยว่ะ
ครับ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยว่ะไม่ no
กูกูโอนถ่ายชีวิตให้เพื่อนได้ไหม <chuckles>
โลบัก
สี่สิบบาท spectate เลยแม่งเอ้ยกูก็ว่าอยู่ทำไมตอนกู spin หน้ามันสั่น
<chuckles>
ๆกูไม่ได้เปิดเสียงเกมเลย
แม่งเล่นเอา
<laughs>
แม่งฮาเกิน <chuckles> หรือว่าเราไปหาเกมอื่นเล่นวะไอเลนมันก็ตายตายไปแล้วเนี่ย
อาปิดเลยไอ้เหี้ยหลังจากนี้กูว่าเล่นสองคนยาก
เออ
ปิดด่านครับปิดด่านไปแล้วไอ้เหี้ยกลัว
ออกเกม <laughs> กลัวผี
เกมอื่นเกมอื่น
<chuckles>